เคยสงสัยไหมคะว่า เราอธิษฐานแบบไหน มันถึงจะได้ผลนะคะ ขอเถอะขอขอความรักที่ดี ขอ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอขอขอ ขอแบบนี้นะคะ ขอให้ตายก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าครูจะมาเฉลยว่ายังไงขอแบบไหนอธิษฐานแบบไหนที่มันได้ผลนะคะ ค่ะอย่างที่ครูบอกนะคะว่าการอธิษฐานนะคะ คนเราหลายคนนะคะเราเกิดมาจนชีวิตเท่านี้นะคะ เราคงมีสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็อธิษฐานถูกไหมคะ อธิษฐานยังไงทำไมมีบางคนได้บางคนไม่ได้นะคะ วันนี้คุณจะมาเฉลยนะคะว่าถ้าเราอยากจะอธิษฐานอะไรสักอย่างอธิษฐานแบบไหนได้ผลนะคะ การอธิษฐานก็คือเราส่งความปรารถนาไปให้จักรวาลถูกไหมคะเพราะฉะนั้น คีย์ของมันคืออะไรคีย์ของเราไม่ใช่แค่คำพูดที่ส่งออกไปนะคะพลัง เราสร้างพลังยังไงที่ส่งออกไปแล้วให้เราได้สิ่งนั้นกลับมาตามที่เราปรารถนานะคะ ถ้าคุณขอด้วยความขาดแคลนนะคะขอด้วยความรู้สึกว่าคุณไม่มีนะคะ คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นเลยค่ะเพราะว่าพลังงานคุณมันไม่มากพอนะคะ ไม่มากพอที่มันจะสะท้อนกลับมาในโลกความเป็นจริงให้คุณได้รับสิ่งนั้นนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าโลกใบนี้มันเป็นโลกของพลังงานนะคะ การที่คุณจะไปขอหรืออธิษฐานอะไรก็ตามให้คุณสมหวังเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ โลกภายในของคุณนะคะ คุณต้องทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณมีมันแล้วนะคะอย่างเช่นคุณอธิษฐาน หรือปรารถนาสิ่ง ที่อย่างเช่นคนรักที่ดีนะคะคุณต้องสร้างโลกภายในให้เสมือนว่าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะคุณต้องรู้สึกให้ได้ก่อนรู้สึกไปล่วงหน้าก่อนเลยค่ะว่า ความรู้สึกของคนมีความรักคนมีแฟนเขารู้สึกยังไงนะคะ รู้สึกจินตนาการถึงสิ่งนั้นให้ได้ก่อนนะคะคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงนะคะมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณนะคะ ให้นึกถึงนะคะการอธิษฐานหรือมันก็เหมือนกับการ manifest หรือการเสกนี่แหละค่ะ เหมือนกันเลยนะคะคีย์ของมันคือความรู้สึก นะคะต้องรู้สึกว่ามีแล้วก่อนนะคะไม่ใช่ให้มันปรากฏก่อนแล้วถึงรู้สึกนะคะอันนั้นคุณไปผิดทางนะคะสิ่งที่ถูกทางคือรู้สึกข้างในให้ได้ก่อนอย่างเช่น รู้สึกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะขออธิษฐานขอให้ถูกลอตเตอรี่ รู้สึกยังไงให้ได้ถูกลอตเตอรี่จริงๆคุณต้องรู้สึกว่าคุณถูกแล้วนะคะแล้วจินตนาการไปว่ารู้สึกไปว่าความรู้สึกของคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกสามล้านนะคู่หนึ่งหกล้านนะคะ หกล้านบาทเนี่ยถ้าคุณถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกยังไงณตอนนั้นนะคะ ให้เข้าถึงความรู้สึกนั้นให้ได้นะคะ รู้สึกมันในความรู้สึกก่อนหมายถึงคุณถูกลอตเตอรี่ในความรู้สึกของคุณก่อน แล้วสิ่งนั้นมันจะสะท้อนออกมาในโลกของความเป็นจริงจนคุณได้รับสิ่งนั้นค่ะ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ครูเอามาฝากนะคะ ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไร มันคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากตัวคุณนะคะ ให้นึกถึงกระจกอะค่ะ เวลาที่คุณยิ้มให้กระจก กระจกจะยิ้มให้คุณ นั่นคือเปรียบได้อย่างเช่นการอธิษฐานหรือการเสกหรือการ manifest อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้ มันต้องเกิดจากตัวคุณก่อนนะคะ ความรู้สึกมาก่อน โลกภายนอกมาทีหลังนะคะ ครูอยากให้ลองหัดฝึกเรื่องพวกนี้ดูนะคะ แล้วได้อะไรมาบ้างจากการฝึกมาบอกครูได้นะคะ ขอบคุณค่ะครูคริสค่ะ